สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูปลายท่อ sc project นะครับ จะเป็นปลายท่อขนาดคอท่อ สอง นิ้วนะครับ งานจะมีหลายแบบให้เลือกนะครับ จะมีตั้งแต่สีเงินนะครับ สีดำนะครับ สีรุ้งนะครับ คอท่อจะมีให้เลือกตั้งแต่ไซส์ สอง นิ้วนะครับ แล้วก็ใหญ่สุดอยู่ที่ สองจุดห้า นิ้วนะครับ สามารถเลือกแบบเลือกดีไซน์ได้นะครับ จะมาพร้อมกับตัวอุปกรณ์เสริมในการติดตั้งนะครับ ก็จะเป็นชุดสายรัดนะครับ ชุดสปริงนะครับ ชุดอะแดปเตอร์นะครับ สามารถเอาไปทำ slip-on ใส่มอเตอร์ไซค์ได้ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกซีซีนะครับ จะเป็นปลายโล่งนะครับ งานค่อนข้างจะสวยเลยนะครับ ตัวที่เอามารีวิววันนี้จะเป็นขนาดคอท่อ สอง นิ้วนะครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ